ลูกทำต่อหน้าและลับหลังแม่ก็ดี ด้วยการกระทำรู้เท่าถึงการ และรู้เท่าไม่ถึงการ วันนี้ ลูกสำนึกแห่งบุญกุศล ที่คุณบิดามารดา ได้เลี้ยงดูลูกมา ลูกขอกล่าวขมากรรม ต่อคนผู้สูงวัยเคารพนบกราบไหว้ได้รับพรสี่ประการ
เมื่อกี้นี้เป็นพิธีกรรมขอขมาบิดามารดาค่ะและต่อไปนี้
ฉันใดฉันนั้น
จะเป็นพิธีกรรมขอขมาสามีและภรรยาที่ผิดต่อกันค่ะ
เมื่อเราได้มาเกิดมาเป็นบุตรของบิดามารดาแล้วเราก็ได้สามีเนี่ย
ก็ครบทุกอย่างเลยค่ะสำหรับการดำรงชีวิต
เราก็ต้องมีจิตใจระลึกดีระลึกชอบ ดอกไม้ไหมใครมีได้มาไม่ไม่มียกดอกไม้ขึ้น กราบเท้าสามีสามครั้งก่อนจึงยกดอกไม้ขึ้นกราบเท้านะ กราบเท้าถูกเท้าเลยนะ สามีก็จะไปเตะภรรยาแล้วกราบเท้า ก้มลง วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ได้ทำไว้ กับสามี ผู้เป็นที่ให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญ ภรรยาเอาดอกไม้ให้สามีนะ แล้วก็กราบเท้าสามีสามครั้ง เออสามครั้งนะ ภรรยาสามีก็จับมือภรรยาหรืออะไรก็ได้นะลูบหัวแล้วก็ให้ให้กำลังใจกัน กำลังใจแล้วก็สามีสามีไม่ใช่ดีใจนะ สามีก็ตั้งจิตอธิษฐานด้วยยกพนมมือขึ้น ด้วยแต่ผลบุญอันใด สามีพูดนะได้แต่ผลบุญอันใด ที่จะปฏิบัติธรรมในต่อไปนี้ ด้วยกรรมอันใด ที่ทำต่อภรรยา ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังมือกันนะจับมือกันความสามัคคีกันนะแล้วก็บอกอภัยกันถ้าเรามีอะไรขัดข้องหมองใจกันวันนี้แหละเราสองคนประสานใจเข้าหากันจะไม่โกรธไม่เกลียดกันจะทำอะไรปรึกษาหารือกันและให้เกียรติซึ่งกันและกันและนำความสำเร็จ
เทียนชัยอาบน้ำมนต์ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปอาบ พรุ่งนี้อาบน้ำมนต์นะท่านผู้ชมอิจฉาละสิ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมง พลอยจะพาทุกคนเที่ยวชมวัดในตอนกลางคืนค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นถ้ำมาก่อนแต่พลอยยังไม่เห็นรูปแบบของถ้ำเลย
เกาะกลุ่มกันไป
ตรงหน้าค่ะด้านหน้าค่ะเดินไป
ไปข้างหน้าเหรอคะ
อ้าวเจมนำไป
อันนี้เราจะพาไป ที่ไหนนะคะเราจะไป
ที่กุฏิหลวงพ่อครับ
ที่หลวงพ่อ
ที่หลวงพ่อจำวัดอยู่ครับผมกุฏิวัด
ท่านผู้ชมค่ะกุฏิที่ราคาแพงที่สุดในโลก นี่ค่ะกุฏิหลวงพ่อกุฏิที่ท่านใช้อยู่เหรอคะ
ครับผมอันนี้เป็นกุฏิที่หลวงพ่อจำวัดอยู่ประจำครับ
จำวัดประจำตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้ครับผม
ท่านผู้ชมหลวงพ่อจำวัดประจำอยู่ที่นี่ค่ะ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าฉันใช้กรดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับใช้กรดจำวัด
แต่ว่าตรงนี้จะต้องมีอะไรแน่ๆเลยคุณยายตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่าคะหลวงพ่อถึงนั่งอยู่กันอยู่แถวนี้ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรคะยาย
แต่ก่อนมันก็ มันไม่ได้เป็นศาลนะคะมันเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่ง มาขุด
อืมเมื่อก่อนบริเวณนี้เป็นยังไงคะ
แต่ก่อนก็เป็นป่ารกป่าทึบ ค่ะ ป่าหนาๆแล้วมาต้นไม้เยอะๆนะคะ
อ่ะแล้วทำไมถึงรู้ว่าทำไมวันนี้ถึงกลายเป็นวัดได้คะตอนนั้น
ก็หลวงพ่อมาอยู่ก็ทำให้ ลงแดงค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อท่านเดินธุดงค์มาเจอเหรอคะ
ค่ะ
หรืออยากทราบแถวนี้ได้ข่าวว่ามีอะไรพิ พิเศษค่ะท่านผู้ชม พออยากรู้มากอะไรเป็นที่พิเศษต้องถามคุณยายที่นี่มีอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็มีรอยพระบาทค่ะ
รอยพระบาท
รอยพระพุทธบาท
ที่ลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
มีหลายอย่าง
ด้วยสมัยก่อนเป็นถ้ำ
แต่ก่อนเป็น
ไปค่ะยายคุณยายจะพาไปดูหลายๆอย่างที่ หลายผู้ผู้ชมหลายคนจะไม่เคยเห็นนะคะ
ไปด้านนี้นะครับ
เรากำลังจะไปถ้ำกันค่ะ ถ้ำที่คุณยายบอกว่าที่นี่เคยเป็นถ้ำมาก่อนซึ่งใหญ่มาก ตรงไหนตรงนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะรูรูที่เขามุดเลยค่ะ
ถ้ำนะคะ
ดูให้ดีๆก้อนหิน มันจะ ก้อนหินก็จะเป็นทางของเขา พิจารณาให้ดีๆค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าถ้ำค่ะกลางคืนไม่เข้าค่ะ
ให้หลวงพ่อพาเข้านะ
อ่าเดี๋ยวพลอยมาให้เห็นตอนกลางคืนนะคะนี่คือปากถ้ำเดี๋ยวกลางวันเนี่ยต้องให้หลวงพ่อพาเข้าเพราะว่า เออ
ตัวใครตัวมันเลยครับ
ท่านจะห้ามให้เข้าไปใน
ใช่ท่านจะไม่
อันตราย
ไม่ค่ะฝนตกอ่ะ เข้าไม่ได้
ถ้างูกลัวอะไร
ฝนไม่ตกไม่มีอะไรค่ะ
หนูมาดีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยเข้าไปก็ได้ เห็นยายบอก
หน้าไป
เดินหน้าไปเรื่อยๆอันนี้คือทางเข้าเหรอคะ
ทางออก
เข้าทางนี้ออกทางนี้ได้ คือตอนนั้นมันเป็นป่ารกทีนี้หลวงพ่อท่าน
นี่ไงท่านผู้ชมป้าย
ถ้ำเนี่ย
ถ้ำพระฤาษีพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์
ที่นี่คะ
ศักดิ์สิทธิ์ยังไงคะพี่พี่
ก็ได้ยินเตเตปู่เตย่าพูดให้ฟังเนาะ
ค่ะ
พระธุดงค์ต่างๆจะมาพักที่นี่
ค่ะ
ตั้งแต่หลวงปู่ลิงดำก็ยังมาพักเลย
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ยัง
หลวงปู่มั่น
ไม่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ต่างๆล่ะ
กรรมฐานพระ
มาที่ถ้ำนี้เหรอ
จะไปอยู่ก้อนหินข้างบนพระที่ไหน
พาไปดูไปนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ข้างบน
อ๋อเหรอคะ
ตรงตรงนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นเป็นหน้าถ้ำ
เป็นหน้าถ้ำ
โดยแต่ก่อนนะสมัยก่อนเราจะมีพระไม้เยอะ
พระไม้
คนที่มาเอาสมบัติในถ้ำ
ได้ไม่นาน
สมบัติเมื่อก่อนเคยมีคนมาขุด
มีคนมาขุดได้พระทองคำได้หายโบราณได้ของสิ่งของโบราณไปเยอะค่ะ
ค่ะ
เขาไปหมดแล้ว
ในโบราณมีอยู่นะคะ
แต่คงจะไม่หมดก็ จะอยู่ในถ้ำใหญ่นั่นแหละ
ก็แปลว่ามีปู่ปู่โส
ปู่ฤาษีท่านเฝ้าดูอยู่
ถ้าหลายองค์ที่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็บางคนเขาก็แบบว่าอยู่ไม่ได้ เป็นช้างดึงขามั่ง
เป็นช้าง
เป็นน้ำ
เล่าลือกันนะ
ลอยบกลอยลอยทะเลลอยพื้นๆเราเขาว่าลอยทะเลมีน้ำ
อ๋อ
แต่ที่จริงไม่มีน้ำมีอะไรเลยก็ลอยเพราะว่ามีน้ำมีอะไรที่เขาลอย
ค่ะมันเป็นเทพเป็นนิมิตน่ะเหรอ
เป็นนิมิตของเขานะ
อันนี้เขาเสียบถูก
แล้วเขาคงคิดไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ย
มาเลย
ไม่
เนี่ยเสียบถูกเสียบถูก
เสียบถูก
สักครู่นะ
โอ้ไม่ได้เอามาเนาะ
อันนี้เอาเอาเกี่ยวอันข้างบนนะ
อ่ะแล้วก็แขกไม่
ที่นั่งออกเลย
เดี๋ยว
ก็มีคนถ่ายรูปนะคะแล้วเขาก็เห็นเป็นดวงดวงดวงเหมือน
ถ่ายตรงไหนคะ
ถ่ายที่ในบริเวณศาลาเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ด้วย
แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีเหมือนกับแสงอะค่ะ
ดวงไฟ
อ่าดวงไฟขึ้น
ดวงไฟแบบไหนอะ
ดวงไฟก็เหมือนกับที่เขาเรียกอะไรนะเวลาที่เปล่งรัศมีออกมาก็จะมีรัศมีอยู่ใน
ถ่ายตอนกลางคืน
ใช่
อ๋อ
จะมีคนเห็น
เขาเรียกว่าแสงอะไรนะดวงไฟแห่งเทพ
อ่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้นนะคะเหมือนกับว่าท่านได้รับรู้นะว่าเออเราได้มาทำบุญทำพิธีศักดิ์สิทธิ์
กฐินเมื่อวันที่เท่าไหร่
กฐินเมื่อวันที่สิบ
วันที่เก้า
ที่เก้า
ที่เก้าตุลา
ตุลาใช่ไหม
เก้าตุลาที่ผ่านมา
เก้าตุลาไหว้ครู
วันไหว้ครู
พฤศจิ
อ่าวันหกพฤศจิกายนกฐิน ก็จะเกิดเหตุการณ์ อะไรให้เรารู้ว่าท่านได้ลงมาโปรดนะว่าเราได้มาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีดวงไฟ
คติธรรมในการใช้ในยุคปัจจุบันนี้ สิ่งที่น่าจะมีความจำเป็น และเห็นว่า ใช้กับภาวะในปัจจุบันนี้ได้ นั่นก็คือการมีสติและความสามัคคี ถ้าเรามีสติในการระลึกดีระลึกชอบ และทำแต่สิ่งที่ดีงามคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น นำความตัวเรา ให้มีศักยภาพ ความคิดความอ่านที่ดี รู้จักปรองดองและสามัคคีกัน และให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งใด ที่เป็น ขัดข้องหมองใจ ซึ่งกันและกันนั้น ก็พยายามลดละเลิก และหันหน้าเข้าหากัน นำสู่ความสำเร็จ ในชีวิตความเป็นอยู่ ในชีวิต
ทำมาค้าขายติดขัด ชีวิตสะดุดรักคุดโดนของ หมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงาน แถมยังถูกกลั่นแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัว เราจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดา และร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่าๆทุ่มสองทุ่มหัวนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ
ค่ะ
โจรเข้าไปยิงในบ้านจับสามทีคนยิง ผมจับทีแรกก็ผมก็ ตกตะลึงนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักกลับทีที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปกุพามา ไล่ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นจับอีกทีที่สามทำไมทุก
ก็ไม่
ไม่ลั่นอีกไง
ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าและเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวารามหาทวาราอมพุทธกำใจมหากำใจอมสวะหะขอพระอาหารแปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือ นะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
นี่คือแค่จิ๊บจิ๊บนะแค่ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นพอพลอยไปถึงเนี่ยก็ไปเจริญพุทธมนต์นะคะแล้วก็ให้ดูบริเวณวัดแล้วก็ได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อขอบอกว่าจุดที่หลวงพ่อให้นั่งกรรมฐานได้เป็นจุดที่สุดยอดมากและจุดที่เป็นกุฏิหลวงพ่อนะคะจุดนั้นนะเป็นจุดที่ถ้าใครได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อให้ไปนั่งกรรมฐานตรงนั้นได้พลอยขอบอกเลยค่ะว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พลอยเองก็ยังสัมผัสได้เลยเทปหน้าค่ะท่านผู้ชมใครอยากรู้เรื่องราวของวัดถ้ำพระฤาษีนะคะท่านกำลังสร้างพระทองเคราะห์ร้ายเคราะห์ใหญ่นะคะมารวมมาร่วมกันค่ะรับรองว่าท่านจะพ้นเคราะห์แน่นอนเทปหน้าสนุกค่ะเทปนี้พลอยไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพลงนี้ คงทำให้คนไทยทุกคน ได้ทราบ และจด